สวัสดีจ้า ช่องแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้แม่ของไอติมจะพาเข้าป่านะคะ ไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้มาแกง ตั้งแต่ว่าฝนตกลงมากับท่านได้เข้าไปเบิ่งเลยก้อนหน่อไม้ก้อนนั้น เพราะว่าปีที่แรกเขาไปเบิ่งในลายแห้ง ปีนี้สิลองไปเบิ่งเนาะแต่ก็คิดอยากกินแกงหน่อไม้ ลูกชายก็นอนนอนอยู่ เดี๋ยวสิหลักไปเบิ่งค่ะ ไปดูกันเลยพี่น้องปะว่ามันสิมีหรือบ่ไปลุ้นกันเลย อ่ะเพื่อนๆ มาหอดก้อนหน่อไม้แล้วเพื่อนๆนี่ก้อนหน่อไม้นี่ เดี๋ยวลงไปกับพ่อเห็นอยู่เดี๋ยวจะลงไปเบิ่งข้างล่างเนาะปะลงไปเบิ่งน้ำกัน ว่ามันก้อนหน่อไม้ก้อนนี่มันสิได้พอหมอบ่มันนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะพาลงไปเบิ่งข้างล่าง ทางลงกับสั้นเลยได้เพื่อนเพื่อนเอ้ย เราอยากกินเขาก็ต้องแต่มันก็ใหญ่แล้วล่ะ เห็นนี่ เห็นแล้วอันหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวพันเอาก่อน ต้องใส่อันนี้พันเอา ใช้มีด อุ้ย เนี่ยไปแกงคือสิน่ะดีเท่าไหร่นี่ อุ้ย ลำบักเงาเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งอีกทาง เออ อุ้ยเบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อ หน่อไม้นี่ เงาแต่มันก็ไม่ได้มาเบิ่งมันต้นเงาเบิดแล้วได้เนี่ย โอ้ย คิดมันบ่ออกพอมาเบิ่งเดี๋ยวเงาคัก อันนี้เป็นลำแล้วเพื่อนๆเอ้ย เป็นลำสูงแล้วมันสิได้กินมาสบัดนี่ มันสิได้พอเหมาะบ่พอได้ได้แค่หน่อยเดียวเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเบิ่งข้างในก่อน อุ้ย นี่ลำนี่ก็พอได้อยู่ เบิ่งเบิ่งมันคือมาหกแทน อุ้ยนี่นะนี่นะนี่นะเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ได้สองอันแล้วลำต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวไม่น้อยเตรียมหักเอ้ย ไป มันขึ้นสูงแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ยไม่ได้เข้ามาเบิ่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง นี่นะตกลงไปข้างล่าง อ่ะ มันนี่ผมอยากกินอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอันนี้สูงหักบ่ได้ ตอนที่มันเป็นอันนั้นนะ กำลังอ่อนๆนะมาเอาคือสิสบายเลย คือสิได้แบบอย่างอ่อนอย่างงาม นี่ นี่ ได้ นี่ได้หลายอันนะ สามสี่อันได้หม้อหนึ่งแล้ว โอ้ย กินสะใจเลยบาทนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวปอกก่อนเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะปอก เห็นว่าเป็นวิธีก็ได้พอแกงได้นี่ โอ้ย ขึ้นทางพังห้วย เหนื่อยกว่าจะได้กิน แต่ก็อยาก นี่ได้ไปเลยหนึ่ง เด้อ น้ำไม้อันนี้ฮะข้าแกงไปแล้วมันสีแทบได้นี่ ตรงนี้เพื่อนๆอ่อนๆเลย อืม เดี๋ยวพอนั่นแล้วเขาก็จะเอาไปแกง ไปแกงสู่กันกิน สู่กันกินอยู่ที่บ้าน ใช้ได้แต่ว่ามันมันเป็นลำยาวแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นลำสั้นนี่แห้งอ่อนกว่านี้เอาไปแกงนี่แซ่บปันยัง นี่ ไปแกงกำลังนั่นเลย โอ้ยกินแกงหน่อไม้นี่ซ้ำ เขากินงัวมาแรกก็บ่ยอมดอกแม่น้องไอติมนี่มักกิน เคยกินมาตั้งแต่ใดเลยเนาะ อือ เป็นบุญปากแม่น้องไอติมแล้วมื้อนี้ กินแกงหน่อไม้ หนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ สักกระติบหนึ่งกินเกลี้ยงบ่เหลือเลยแหละนี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่น้องไอติมปอกก่อน ว่าสิมาเบิ่งยามใดก็บ่ได้มาเบิ่ง มาเพราะว่ายาวซ้ำ ทีแรกก็ว่าไอ้ สิไปเบิ่งอีกกอหนึ่งมันอยู่ไกล อยู่ไกลลูกเดี๋ยวลูกตื่น มาเบิ่งแท้ใกล้ๆก่อน โอ้ยอ่อนแห้งพี่น้องเอ้ย เพื่อนๆเอ้ย ดีได้หม้อหนึ่ง ได้หม้อต้มหนึ่งนี่ มันบ่มีมันก็ต้องกินไปสิแล้วนี่นี่ อันนี้ก็กินได้ เอาไปเฮ็ดน้ำจิ้ม แล้วก็ ต้มอ่อนๆแล้วก็เทน้ำพริกเนาะ เฮ็ดแจ่วกินโอ้ยแซ่บแฮง เดี๋ยวเพื่อนๆเด้อ เนี่ย แกงหน่อไม้สะพักเคียง นี่ได้หลายแล้วนี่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 เพื่อนเอ้ยเบิ้งชัยเบิ้ง นี่ ได้หม้อแกงหนึ่งแล้ว อันนี้มันอ่อนหรือแก่ ป่ะบัดนี้เราไป หาเครื่องปรุงต่อ ไปต้มแล้วก็หาแนวไปปรุงบัดนี้ไปพี่น้องป่ะ ไปนำกันเพื่อนๆ อ้าวหลังจากหาหน่อไม้มาแล้วเนาะตอนนี้เราก็ทำการแล้วเพื่อนๆเลย ทำการสิแกงเลยได้ว่ะนี่ต้มแล้วเรียบร้อยนี่พี่น้องนี่ นี่แม่น้องไอติมก็สิมาอันแรกก็ใส่หน่อยใส่มะอื้อเนี่ยให้มันสีสันมันงาม เนาะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ข้าวเบือบ้านเขาเอิ้นข้าวเบือนี่ตำข้าวแล้วก็ตำมะพริกใส่กัน นี่ ตำพริกตำข้าวใส่กันแล้วก็ มาเด้อแบบนี้นี่เด้อ ต่อไปก็จะเป็นน้ำ น้ำใบยะนาง คนอื่นเขาอาจจะบ่ฮู้ว่าน้ำเขียวๆเขาเห็ดเอามาจากไสนี่เด้นี่ใบมันเป็นแบบนี้เด้อเพื่อนๆเลย นี่แล้วเขาก็เอามาหยอง เอามาตำก็ได้แล้วก็มากรองเอาน้ำมันเครื่องกรองก็ ดี นี่ดิเอาใส่นี่นี่ เวลากินไปแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนำ นี่อ้าวนั่นเรียบร้อย แล้วบัดนี้เขาก็ ปรุงเนาะบัดนี้เขาสิปรุงปรุงใส่ยัง ใส่เกลือ ใส่เกลือใส่อันนี้เรียบร้อยบัดนี้ ต่อขั้นตอนต่อไปก็ จุดแก๊ส นี่เพื่อนๆเลย แกงหน่อไม้เขาเรียกว่าแกงหน่อไม้แบบ ลาวเฮาแท้ๆ เดี๋ยวจะให้มาเบิ่ง นี่ น่ากินบ่ จะมีมะอื้อใส่น้ำ เอาพี่น้อง หลังจากที่ว่าเฮาแกงหน่อไม้ยังกันเนาะตอนนี้ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตักใส่ถ้วย สามบ้านแบ่งกันกินเนาะ ก็ เป็นจังไดหน้าตา หน้าตาแกงหน่อไม้ อ่ะ ในเมื่อแกงหน่อไม้เสร็จแล้วเนาะเฮาก็มา จบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปค่ะมีแกงอีหยังแบบแปลกๆหรือมีอีหยังแบบเด็ดๆเดี๋ยวแม่น้องไอติมจะ มาทำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามแม่น้องไอติมด้วย